เลิกกันแล้วคู่รักลูกดาราดังอชิมิย่าพ่อฝ่ายชายมองดีแล้วปัดผู้ใหญ่ทะเลาะกัน หลายคนนั้นต่างสงสัยความสัมพันธ์ของมิย่าทองเจือ ลูกสาวของพีททองเจือ และอชิ อชิรวัตติ์ มัสยวาณิชลูกชายของฟลุค เกริกพล ที่จับผิดกันว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกลากันแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น ล่าสุดพ่อฟลุคนั้นก็ได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยพ่อฟลุคนั้นได้บอกว่าก็ข่าวมันก็เป็นข่าว จริงๆแล้วพวกเขานั้นลดความสัมพันธ์จากเป็นแฟนกันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งผมมองว่าดีแล้ว ประมาณนี้กำลังดี กำลังสวย ปัญหาระหว่างสองครอบครัวตามข่าวเท่าที่รู้ไม่ได้ทะเลาะกันแน่ๆ เท่าที่รู้คุณพีทกับคุณโบคุยกันไม่ได้ทะเลาะกัน ผมไม่ได้คุยด้วยซ้ำ ไม่ได้ทะเลาะกันแน่ๆ ข่าวจะเวอร์ไป กับข่าวกับน้องแอลลี่ซึ่งมันไม่จริง ด้านนาตาลีนั้นก็เสริมต่อว่าน้องอชินั้นไม่มีความเจ้าชู้เลย มดดำก็เลยถามต่อว่า ฮะ จริงเหรอ ศูนย์จริงๆ ฟลุคนั้นก็ได้บอกต่อว่าเสียใจมากก็วันนั้นที่เห็นภาพที่เราจัดให้เป็นงานที่อชินั้นขอให้พ่อปิดโอมากาเสะให้ อชินั้นก็กินไปร้องไห้ไป ทุกชั่วโมงก็จะมีจังหวะร้องไห้ ซึ่งนาตาลีนั้นก็ได้บอกต่อว่าคือเขาทุ่มมาก อินมาก ตั้งใจทุกอย่าง ทำโน่นทำนี่ให้ อินให้แฟน พอวันหนึ่งก็เสียใจ ยังไงน้องอชิเนี่ยก็มีครอบครัวที่น่ารักคอย support อยู่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ